บ้านหนองใส พี่น้องหนองนาคำพี่น้องตำบลหนองบัวค่ะเว้าไปฮอด มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิเริ่มต้นไสก่อน น้ำตาจึงจะไม่ไหล เป็นการเปิดวงอีกรอบของครอบครัวเสียงอีสาน กับการเกิดวิกฤตคือไฟไหม้สตู ไฟไหม้ห้องสตูไฟไหม้ จากโล่งชุดแล้วก็ไปฮอด จนสุด หม่องเก็บเครื่องเสียงของพ่อใหญ่เลาะ ซึ่งวันที่ยี่สิบที่ผ่านมา เฮ็ดบุญใหญ่หาบรรพบุรุษ ในบ้านตองหา ค่ะทำบุญหาพ่อใหญ่หลอดหาบรรพบุรุษพร้อมยี่สิบสองเกิดเพลิงไหม้ในบ้านตองห้า แม่นกน้อยคือสะท้อนใจฮอด ย่ามเพิ่นมีเหตุการณ์ ไฟไหม้อยู่ในบ้านหนองใสหรือหม่องอื่นๆเฮาสิพาลูกหลานจัดคอนเสิร์ตเพื่อหาเงินไปสมทบและก็ซอยสำหรับผู้ที่ โดนอัคคีภัยต่างๆแต่เมื่อนี้มาเป็นย่ายนกน้อยและก็ลูกหลานบ้านตองหา อยากขอบคุณพี่น้องพ่อแม่เพื่อนพ้องในวงการหมอลำวงการบันเทิงค่ะจาก สำหรับพ่อเปียพ่อเอะอันนี้คือระเบียบวัฒนศิลป์และก็ส่งกำลังใจมานั่นคือพ่อดาบสอปฐมบันเทิงศิลป์พ่อวีรพงษ์วงศิลป์พ่อวิทูล ค่ะพี่นกวงศกร พี่บอยศิริชัยพี่โจสาวน้อยพี่แมนนั่งอยู่หน้าหานาเวทีตอนนี้เนาะขอบคุณเด้อลูกค่ะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ ชุดก็ จาก พี่นกส่วนหนึ่งจากพี่บอยส่วนหนึ่งแล้วก็ฉาก เทิงเวทีของเฮาค่ะร่วมแล้วเป็นพลังให้ ย่ายนกน้อยและหมอลำเสียงอีสานกับลูกกับหลานได้สำนึกและสำเนียกหอดบุญคุณของเพื่อนพ้องในวงการลูกๆเต่าๆสุขุสุคนและพี่น้องบ้านน้องใสค่ะเบ้าหอดพิเศษ มือที่เฮาได้รับความอนุเคราะห์สงเคราะห์นั่นก็คือจากหน่วยงาน ดับเพลิง หนองบัวค่ะเทศบาลหนองบัวเทศบาลหนองนาคำแล้วก็เทศบาลหนองสำโรงว่าแม่นมาเบิดละค่ะรถดับเพลิงเนาะวิบากนี้เฮาคือต่อยอดว่าแม่นกน้อยอยากบอกพ่อใหญ่หลอดว่าเออสิ่งใดที่เป็นของเจ้าเจ้าบ่ให้ข่อยเจ้าสิมาเอากะให้มันสุดซ้ำนี่ซะให้มันพ่อซะหลังจากนี้ต่อไปนี้ให้ข่อยกับลูกกับเต่าได้พากันทำมาหากินสำหรับผู้ที่ ได้ร่วมสู่ วิบากกรรมเทื่อนี้กับแม่นกน้อยในครอบครัวเสียงอีสานแม่อยากขอบคุณลูกๆทุกคนทุกหน่วยงานทุกหน่วยงานในครอบครัวเสียงอีสานค่ะ คือทุกคนเก่งทุกคนเก่งหนูเก่งมากค่ะมีเวลาหามือเนาะมีเวลาหามือทุกคนเก่งที่สำคัญคือพลังขับเคลื่อนจากบ้านฮักย่ายนกบ้านสั้นย่ายนกบ้านฮักน้องแป้งบ้านฮักพีวิค่ะส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นขอเก็บความประทับใจหากน้ำตาจะไหลวันนี้คือน้ำตาแห่งความปิติต่างหากไม่ใช่นำดราม่าหรือทัวร์มาลงบ้านตองห้าค่ะ